เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดสเปคคอมเล่นเกมในงบ 20,000 บาทกันนะครับสำหรับสาย Intel เลยนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่เจ้า i3 นะครับ 10100F นะครับ เป็นตัวมาใหม่เลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งมาได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ วันนี้ผมทำคลิปนะ แต่ว่าถ้ากว่าจะลงเนี่ยก็น่าจะมาสักเกือบๆอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee นะครับ ประมาณ 2,800 2,900 นะครับ ก็ราคาเนี่ยจะได้ค่อนข้างถูกนะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่ผมโพสต์ไปล่าสุดนะครับของเมื่อวานนะครับ ก็สำหรับหมวดคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะลด 10% ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโค้ดอีกหลายอย่างนะครับ เช่นคืน coin 30% อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ ก็สามารถ save ได้หลายพันบาทเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อคอมจากพวกเว็บพวกนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะใกล้ๆจะมีโปรวันที่ 11 เดือน 11 แล้วนะครับ ก็ใกล้เซลล์แต่ว่าเอาจริงๆนะผมคิดว่าไอ้คืน coin 30% เนี่ยโคตรแจ่มเลยนะครับ คือทยอยกด 2-3 รอบอย่างเงี้ย ได้คืนมาแบบอย่างคุ้มอ่ะ ซื้อ 3,000 ได้ 1,000 ซื้อ 3,000 ได้ 1,000 คุณก็ทยอยซื้อทีละชิ้น 2 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยจนครบอ่ะนะครับ สเปค 20,000 ก็น่าจะได้ใช้สักประมาณ 6-7 รอบนะครับ ก็ save ไปเยอะอยู่นะครับ save ไปเยอะมากนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนลดตรงๆนะครับ แต่ว่า coin ก็สามารถเอามาใช้แทนเงินสดได้เหมือนกันนะครับ เวลาคุณจะซื้ออย่างอื่นภายในเว็บเนี่ยก็สามารถกดได้นะครับ ก็สามารถกดไปดูตรงแถวหน้าโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ มันจะมีโค้ดแจกอยู่เสมอนะครับ อาจจะไม่ใช่โค้ดไอ้ coin 20-30% อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็ดีหมดนะครับ ช่วงนี้ช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับ เหมาะแก่การซื้อคอมมากๆนะครับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับ CPU ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ คือเอาแค่ Integrate Graphic ออกไปเลยนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกับ i3 10110 เป๊ะๆที่ราคา 4,000 กว่าๆนั่นแหละนะครับ ดังนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากนะครับ ราคาลดลงไปเป็นพันบาทเลยนะครับ แล้วก็พวก Integrate Graphic เราก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วเนอะ เพราะว่าเราใช้การ์ดจอแยกนะครับ ดังนั้นแล้วก็ save ไปฟรีๆเลยนะครับ เราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เมนบอร์ดก็จะใช้เป็น H410 เป็นเมนบอร์ดธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ก็เป็นเมนบอร์ดธรรมดาทั่วไปที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในปัจจุบันเลยนะครับ คือเพียงพอมากๆนะครับ สามารถใส่นู่นใส่นี่ได้อัปเกรดได้อะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่อึดอัดมากนะครับ อยากอัปเกรดก็สามารถถอดใส่ได้นะครับ แต่ว่า บอร์ดพวกนี้ก็จะยังไม่ใช่ PCIe 4.0 นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะใช้เป็น RTX เลยนะครับ 2060 Super นะครับ ในที่นี้ไม่ซีเรียสนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ซึ่งผมเลือกเป็น Ventus XS นะครับ OC 8 GB ซึ่งราคาถูกที่สุดนั่นเองนะครับ หรือถ้าชอบตัวไหนก็สามารถจัดได้นะครับ มันก็จะต่างกันเรื่องพวกวัสดุ cooler อะไรพวกนี้นะครับ คือตัวที่แพงกว่าเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับ ยิ่งถ้าตัวที่ซีรีส์ดีๆเนี่ยมันจะเย็นกว่า แล้วก็สามารถ OC ไปได้ไกลกว่า รวมถึงทนกว่าด้วย แต่ว่ามันไม่ได้มากมายนะครับ คือก็ถ้าคุณไม่ได้ OC ไม่ได้อะไร มันก็จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำว่า OC ต่อท้ายเนี่ย คือเขาก็จะ OC มาให้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่านิดเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวความต่างคือแบบ 1-2% นะครับ แล้วคุณสามารถเอาไปขยับตามได้นะครับ ถ้าคุณไม่พอใจสมมุติคุณเจอตัวที่เขา OC มาแรงกว่าอย่างเงี้ย สมมุติถ้ามันวิ่ง 1,900 อย่างเงี้ย เจอรุ่นท็อปวิ่ง 1,950 อย่างเงี้ย คุณก็สามารถปรับตามได้นะครับ มันเลยไม่ได้เป็นอะไรที่ซีเรียสมากนะครับ ดังนั้นแล้วผมแนะนำให้เลือกตัวที่ถูกที่สุดนี่แหละ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องรูปร่างหรือว่าซีเรียสเรื่องค่ายนะครับ ส่วนแรมนะครับ แรมก็แนะนำเป็น 16 กิกนะครับ เป็น 8 กิก 2 ตัวนะครับ บัส 2,600 นะครับ แล้วก็ SSD นะครับ SSD ก็จะใช้เป็น Galax นะครับ 240 กิกนะครับ ตัวเดิมที่ใช้ประจำตัวนี้ก็โคตรคุ้มนะครับ เป็นตัวที่เร็วมากนะครับ ในราคาประมาณ 1,000 เนี่ย เป็นตัวที่เร็วกว่าตัวอื่นนะครับ ในงบใกล้ๆกัน ซึ่งตัวนี้ก็คุ้มมาก เป็นตัวที่ผมจัดประจำ แต่ว่าถ้าคุณมีงบมากกว่านี้สักหน่อย หรือ คุณรู้ว่า 240 กิกคุณไม่พอใช้แน่ๆอย่างเงี้ย คืออันนี้ผมใส่ไปพื้นฐานนะครับ มันเพียงพอสำหรับการลง Windows ลงโปรแกรมพื้นฐาน แล้วก็เกมใหญ่ๆสักเกม 2 เกม หรือถ้าเป็นเกมเล็กๆก็อาจจะได้เป็น 10 เกม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้นะครับ แต่ว่าในบางเกมอย่างเงี้ย บางเกมมันก็จะกินพื้นที่ที่ค่อนข้างมากเป็นพิเศษนะครับ เช่นพวก Call of Duty นะครับ Call of Duty นี่ 200 กิกได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะลงครบไหม ส่วนบางเกมก็อาจจะ 40-50 กิก ประมาณนี้ สมัยนี้ก็อย่างต่ำก็ประมาณ 40-50 กิกแล้วแหละนะครับ ถ้าเป็นเกมระดับ AA ฟอร์มยักษ์อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าคุณจะลงไปกี่เกม หรือถ้าคุณเล่นแค่ทีละเกม พอไม่ใช้ค่อยลบอะไรเงี้ย 240 บอกเลยว่าพอนะครับ สบายๆ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายยิ่งโดยเฉพาะสายดองเกมเนี่ย อาจจะต้องมีไว้อย่างน้อยๆก็สัก 500 ถึง 1,000 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ซึ่งเจ้า Galax ตัวนี้เนี่ยสูงสุดมัน 240 กิก ถ้ายังอยากเน้นถูกก็กดไป 2 ตัวนะครับได้ แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่ถูกๆอยู่นะครับ ถ้าคุณใส่ไปแล้วตัวหนึ่งอย่างเงี้ย คุณรอตัวที่ลดราคาก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องรุ่นเนี่ย พวกตาม Shopee อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี flash sale บ่อยๆนะครับ flash sale แล้วก็ combo กับโค้ดลดอีก แล้วก็กดใช้ coin ด้วย ก็ลดไปได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าถ้าต้องการเอาแจ่มๆตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แนะนำ Western Digital Blue นะครับ จริงๆมันจะมีตัวที่ ไม่ใช่แค่ 3D NAND นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 3D NAND อย่างเงี้ยมันช้ามากนะครับ ก็เร็วเท่า SATA นี่แหละ ถึงมันจะเป็นพอร์ต M2 ก็ตามนะ แต่ว่าถ้าเป็น SN 500 หรือ SN 550 อะไรเงี้ย มันจะเร็วกว่าค่อนข้างมากนะครับ เร็วกว่าแบบปกติเนี่ย คือเร็วกว่าพวก SATA พวกนี้เนี่ยประมาณ 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ 500 กิกก็พันนิดๆพันกลางๆนะครับ หรือไม่ก็ WD Black ไปเลยนะครับ WD Black ก็จะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือแรงกว่าตัวนี้ 2 เท่า หรือแรงกว่า SSD พวก SATA ธรรมดาเนี่ยประมาณ 6-7 เท่าเลยนะครับ ก็จะเร็วกว่ามากๆ ราคาก็ประมาณ 2,000 มันค่อนข้างถูกอะนะครับช่วงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ใส่เท่าที่อยากใส่นะครับ หรือถ้าคุณต้องการใช้พื้นที่เยอะมากนะ1เทราไบต์2เทราไบต์อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เอาแค่ประมาณ 250 หรือ 500 กิกนั่นแหละ เป็นตัว Boost OS นะครับ ก็จะเอาตัวที่ท็อปๆไปเลยเร็วมากๆไปเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็อาจจะใส่เป็น SATA ธรรมดา หรือว่า M2 ที่ไม่ค่อยเร็วมากก็ได้นะครับ มันจะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับ ส่วนความเร็วก็ตราบเท่าที่คุณใช้งานอยู่บนเดสก์ท็อปอะไรเงี้ย อยู่ในพื้นที่ของ SSD ตัวหลักเนี่ย มันก็จะเร็วเท่าตัวหลักนั่นแหละนะครับ แต่สำหรับเกมเนี่ย SSD SATA ก็เพียงพอละ ส่วน power supply นะครับ ก็จะใช้เป็น Silverstone นะครับ 600 วัตต์ แล้วก็เคสอะไรก็ได้นะครับ ก็เลือกเอาตามชอบเลยนะครับ ไซส์สัก ATX ขึ้นไปนะครับ จริงๆไมโครได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดไมโคร แต่ผมไม่มั่นใจว่าเจ้าการ์ดจอเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ ก็เอาไปวัดกันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้เคสเล็กๆ แต่ถ้าอยากใหญ่ๆก็ Full Tower จัดไปได้นะครับ หรือไม่ก็พวก Mid Tower ATX อะไรพวกนี้ก็ได้เกือบหมดเลยนะ ก็โชคดีที่เราได้ CPU ที่ราคาถูกลงมากๆนะครับ คือมันถูกกว่า Ryzen มาก ผมเลยเลือกเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ มันเลยทำให้คือมันแรงเท่ากับพวก Ryzen นะครับ จริงๆมันได้ FPS มากกว่าด้วย ถ้าเป็นด้านเล่นเกมนะ ก็ความแรงก็คือ 1010 ตัวปกติเลยนะครับ ที่ 4,000 กว่าเลยมันรับการ์ดจอได้แรงมากๆนะครับ และราคามันถูกลง ผมก็เลยใส่การ์ดจอที่แรงขึ้นได้อีกนะครับ ถ้าใส่ i3 1010 เนี่ย อาจจะได้แค่ประมาณ 160 Super 1660 Ti แต่พอลดลงมาปุ๊บ เราได้งบเพิ่มยัดการ์ดจอเต็มที่ ตอนนี้เนี่ย 2060 นี่เรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับในระดับ Full HD เลยนะครับ สามารถเล่นได้เป็น 100 เฟรม ปรับสุดลื่นๆนะครับ มาดูผล test กันเลยดีกว่านะครับ Battlefield 5 High Full HD ได้ 159 เฟรม Red Dead Redemption 2 High Full HD ได้ 84 เฟรม The Witcher 3 High Full HD ได้ 160 เฟรม Far Cry 5 High Full HD ได้ 139 เฟรม Far Cry New Dawn High Full HD ได้ 135 เฟรม GTA 5 High Full HD ได้ 136 เฟรม Apex Legends High Full HD ได้ 157 เฟรม Assassin's Creed Origins High Full HD ได้ 111 เฟรม Resident Evil 2 Remake High Full HD ได้ 171 เฟรม และ CSGO ปรับสุด Full HD ได้ 322 เฟรมเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าในสำหรับใครที่เป็นสาย FPS เนี่ยสามารถใช้จอ Full HD 144 Hz ได้นะครับ ปัจจุบันก็ราคาประมาณ 4-5,000 ก็ถ้าคุณไม่ซีเรียสมากเนี่ยก็แนะนำให้เลือกตัวถูกสุดนะครับ รอช่วง flash sale combo กับกดโค้ดนะครับ ก็น่าจะ save ได้นะครับ น่าจะซื้อได้ในราคาประมาณหลัก 3,000 นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มๆนะครับ แต่จริงๆมันจะมีจอจีนถูกๆ มันถูกมาก แต่ว่าไม่มั่นใจว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะ แต่เท่าที่สังเกตมาเรื่องการประกอบนี่ค่อนข้างห่วยอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นจอจีนเนี่ยคุณจะลดราคามันได้เยอะมากนะครับ อาจจะสามารถซื้อจอ 114 เฮิร์ตซ์ได้ในราคาประมาณ 1,500 2,000 อะไรประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆก็แล้วแต่คุณภาพนะ แต่ผมแนะนำให้เอาแบรนด์ชั้นนำนี่แหละดีแล้วนะครับ มัน safe ดี แล้วก็มันทนมากนะครับ พวกจอเนี่ยยาวๆไปนะครับ 4-5 ปีได้สำหรับใครที่เป็นสายภาพสวยนะครับ สเปคนี้ก็ถ้า 4K ระดับ High เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ก็ถ้าโอเคในระดับนี้เนี่ยก็สามารถจัดจอ 4K ไปได้เลยนะครับ ราคาก็ 7-9,000 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณภาพจะประมาณไหนนะครับ ก็ดูเรื่องสีเรื่องแสง ดูเรื่องสีเรื่องแสงเงาดีๆนะครับ ถ้าคุณเน้นเรื่องภาพสวยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เน้นมากเนี่ย ก็จอ 144 เฮิร์ตซ์ 165 เฮิร์ตซ์ อะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ frame rate แบบสุดจัดจริงๆ ไม่แคร์ texture ไม่แคร์ภาพเนี่ย ก็ลดเหลือ low หรือ medium เนี่ย ก็สามารถทำประมาณ 150 ถึง 200 เฟรมได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับจอพวกระดับ 240 เฮิร์ตซ์ได้อยู่นะครับสำหรับสเปคนี้สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ